พอเราใช้ไมค์เสร็จเราก็มาเสียบวางไว้ตรงนี้มันก็จะถือว่าเป็นการชาร์จไปในตัว ไม่นะครับเป็นไมค์ Saramonic นะครับเดี๋ยวตอนที่อัดคลิปนี้ตอนนี้อยู่ก็คือผมใช้ไมค์ GoPro อยู่นะเดี๋ยวยังไงหลังจากนี้นะครับเราจะใช้ไมค์ตัวนี้ในการที่จะทำคลิปแล้วก็เดี๋ยวลองมาดูกันซิว่าคุณภาพเสียงเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงจะเปิด test ให้ดูความต่างอันนี้คือตอนที่เป็นไมค์ GoPro นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็น Saramonic แกะให้ดูกันก่อนเลยชวาบ ชวางถุงครับถุง ตัวนี้น่าจะเป็นแจ็ค ยู เอส บี ตัวน่าจะเป็นตัวชาร์จป่ะแล้วก็แจ็คอีกรูปแบบหนึ่ง อ่ะนี่ไมค์สาย เฮ้ย นุ่มนิ่มชิงเซ บัก เฮ้ยแล้วนะครับพอเราเสียบปุ๊บไฟแดงๆมันจะขึ้นก็คือมันก็คือตัวชาร์จไปในตัวเนาะก็สามารถชาร์จก็มีระดับแบตเตอรี่บอกตรงนี้ครับแล้วก็ไมค์ตัวหนึ่งใช้ได้ประมาณสักประมาณ เจ็ดชั่วโมงนะโดยประมาณเจ็ดชั่วโมงนะครับแล้วก็อยู่ห่างไม่เกินร้อยเมตรดูซิว่าเสียงมันจะแตกต่างกันยังไงอะไรยังไงโอเคทุกคนผมก็มาลอง test ไมค์ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวไมค์กันซิว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเป็นรุ่น Saramonic นะครับ Pro X บี ทู นะก็จะเป็นตัวไมค์สองตัวนะครับตัวแรกคืออยู่ที่ผมตัวสองอยู่ที่พี่เมย์ด้วย
เย่
แล้วก็มีตัวส่งสัญญาณด้วยนะครับก็ติดอยู่ที่ GoPro ตอนนี้ที่เรากำลังถ่ายกัน
ได้แล้วหน้าตาเหมือนเหมือนกันกับไมค์เลยครับ
เออ โอเคแล้วก็มันจะมีหน้าจอด้วยนะครับก็จริงๆหน้าจอมันไม่ได้กระพริบแบบนี้นะทุกคนมันเป็นระบบของ พาว กับ เอ็น ที เอส ซี นะครับซึ่งก็ ตัวเสียบแจ็คสังเกตว่ามันจะเป็นตัวสีทอง เอาไว้ป้องกันสนิมด้วย
เน็บหรูหราหมาเห่าโอ้
เออแล้วก็จะมีตัวเสียบตัวใหม่ด้วยนะทุกคนตัวหนีบก็จะเป็นตรงนี้แล้วก็รวมไปถึงที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จสังเกตว่ามันก็คือตัวสีทองเหมือนกัน ก็จะเป็นในส่วนของไมค์ Saramonic แล้วก็เป็นปุ่มกดต่างๆนะครับทุกคนครับโอเคสังเกตเสียงผมมันจะต่างกันยังไงไหม ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็จะเสียบไว้ตรงนี้อ่าลงมานิดนึง ตัวบล็อกก็คือจะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นตัวที่ชาร์จแบตในตัวเนาะพอกดมาปุ๊บก็พอเราใช้ไมค์เสร็จเราก็มาเสียบวางไว้ตรงนี้มันก็จะถือว่าเป็นการชาร์จไปในตัวนะครับแล้วก็ตัวกล่องเนี้ยก็จะมีตัวแบตของมันด้วยก็จะบอก status แบตเนี่ยเห็นไหม มีสี่ดวงไฟก็เท่ากับว่าแบตมันยังเต็มอยู่พอใช้ไปก็จะลดลดไปเรื่อยระหว่างที่เราใช้พอเราพักเอามาเสียบวางไว้นี่คือตัวแท่นชาร์จสีทองทองเหมือนกัน มันก็จะถือว่าชาร์จไปในตัวนะครับทุกคนต่อไปก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์แถมด้วยนะครับก็เริ่มต้นจากนี่น้องสำลี จริงๆมันจะติดกับตัวไม้อย่างนี้แล้วมันก็จะมีฝอยๆอย่างนี้แต่ผมว่าไม่ค่อยใช้กันหรอก เอาไว้ป้องกันพวก noise เสียง noise เสียงอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้ได้แล้วก็เป็นตัวของเสียบแจ็คจริงๆจะมีอีกรูนึงก็คือตัวงอๆแบบนี้สองหัวเอาตอนนี้กำลังเสียบอยู่นะครับส่วนตัวนี้ก็คือไว้เสียบกับโทรศัพท์มันก็จะเป็นรุ่น Saramonic สมาร์ทโฟนเห็นไหมเขาเขียนไว้อยู่ แล้วก็รวมไปถึงไมค์สายนะครับสำหรับใครที่แบบถ่ายตามสตูดิโอแบบตั้งนั่งเฉยๆไม่ต้องร็อกไม่ต้องอะไรมากเงี้ยก็สามารถใช้ตัวนี้ช่วยเพิ่มเติมก็คือเสียบกับตัวไมค์แล้วก็ตรงนี้ได้เย้เนี่ยเขาก็แถมมาเยอะเลย ผมได้มามือหนึ่งครับก็ถือว่าราคาคุ้มค่ามากเลยนะครับก็ลองดูครับว่าเสียงหลังจากนี้จะแตกต่างกันยังไง เราก็เสียบไว้เรียบร้อยลองดูซิฮัลโหล test หนึ่งสองตอนนี้เราก็
น้องไข่แมวเสียงนุ่มไหมฮะ
เหมือนไข่แมวเหรอ
ใช่ลอง ไข่แมว
อันนี้คือเสียบทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัว A ตัว B เนาะ เสียบของพี่เมย์ด้วย เสียงดีขึ้นไหม
อืม
เสียงแบบตัดน้อยไหม
ต้องลองดูไข่ข้างซ้ายไข่ข้างขวาเราเป็นไข่คู่กัน
ไม่ได้ยินหรอกพี่เมย์ไม่ได้จ่อไมค์
อ้าวไม่ได้ยินเหรอเสียงนุ่มขึ้นไหมคะ
เออ
รู้สึกลุ่มลึกขึ้นหรือเปล่า
ตัวรับสัญญาณนี่คือเอาไว้หลังหัวไม่ได้ เอาไว้ตรงก้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าสัญญาณมันจะไม่สามารถทะลุตัวได้ เราต้องเอาไว้ข้างๆแบบข้างเอวหรือว่าตรงข้างหน้าเราอะไรอย่างนี้เนาะ
อือฮะ
ก็จะมีตรงนี้ได้
น่ารัก
เนี่ยเขากำลังปั่นกาแฟอยู่พอดีเลยดูซิว่าเสียงมันเข้าไหมหรือว่าต่างกันยังไงไหม
เสียงจะเข้าไหม
โอเคทุกคนจากนี้ก็คงจะใช้ไมค์ตัวนี้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ก็ยังมีคลิปสต็อกเก่าที่ตอนที่ยังไม่มีไมค์หรือยังไม่ได้ซื้อไมค์นะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าคลิปไหนมีไมค์เราก็จะมีตรงนี้มาเสียบให้ดูกันนะครับ เป็นไมค์ Saramonic เนาะ ก็ซื้อมาเป็นรุ่น Pro เอ็กซ์ บี สอง นะครับ ก็ติดกับพี่เมย์ไว้ด้วย ขอเสียงพี่เมย์อีกรอบหนึ่ง หนึ่งสองสาม
อู้
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ฉันไม่เคยคิดเลยจริงๆ
อันนี้คือพี่เมย์ถือไมค์อยู่แล้วก็เป็นตัวที่ติดไมค์ข้างหลังเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาพูดจากข้างหลังเนาะ ก็เป็นตัวส่งสัญญาณ หลังจากนี้จะมีไมค์โชว์ด้วยนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบเสียงกันดูซิว่าคลิปก่อนหน้าที่ผมถ่ายจากไมค์ GoPro กับคลิปนี้ที่ใช้ไมค์ Saramonic นะครับ เสียงชัดขึ้นไหมแตกต่างกันยังไงอะไรกันยังไงเนาะ แต่ว่าเราจะไม่สามารถซ่อนไมค์ได้นะทุกคน เพราะว่าสัญญาณมันจะส่ง ไม่สามารถทะลุตัวได้นะครับ คือเอาใส่ที่ตูดไม่ได้ ได้แต่ใส่ข้างๆ หรือใส่ด้านหน้าประมาณนี้ ดูความแตกต่างของเสียงไมค์ซิว่าเป็นยังไง บรรยากาศอยู่ในคาเฟ่โปร่งๆ โปร่งๆ มีเสียงแทรกซ้อนเป็นช่วงๆ ดูซิว่าเสียงมันจะต่างกันยังไง อันนี้คือผมพูดเฟดเบาลงนะ ปกติเราก็จะ พูดเสียงดังเนาะ พี่เนี่ยพูดเสียงดังใช่ไหมพี่เมย์
ใช่จะโหวกเวกโวยวาย
แต่คือจะไม่ค่อยได้ยินเสียง monotone ของพี่เมย์ เพราะว่าพี่เมย์จะพูดแบบเสียงปกติประมาณนี้
ใช่แล้วพูดแบบนี้แหละ
แต่ อ่า แต่อันนี้คือมีไมค์มากขึ้นก็น่าจะทำให้ได้ยินเสียงพี่เมย์ชัดขึ้นนะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้ครับทุกคน ก็เดี๋ยวไงไว้เราเข้ามาเจอกันใน อี พี ต่อไปว่าเราจะมีไมค์กันละ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นสถานีกล้อง ดูซิว่าผมจะใช้กล้องตัวไหน แล้วก็เลนส์ตัวไหน ผมจะมาอัปเดตให้ดูว่าค่อยๆพัฒนาตามช่องไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนช่อง Flink Flink นะครับ กดไลค์ก็แชร์ Subscribe ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์ต่อไปที่ผมจะซื้อจะเป็นตัวไหน เจอกัน Peace บ๊ายบาย
ขายไตไปซื้อนะ
โอเค นอกจากนี้ก็ไปซื้อเคสมาด้วยนะครับ เป็นเคสเนี่ยผมซื้อตัวนี้ จริงๆมันซื้อไอตัวของไอตัว GoPro ของผมมันเป็น GoPro เก้า ใช่ไหม GoPro เก้า ก็จะใช้ไอตัว GoPro Media Mod นะครับ ซึ่งก็ราคาประมาณ สามพัน กว่า แต่ว่าไม่จำเป็น เราใช้ยี่ห้อตัวนี้ก็ได้ รูปแบบแบบนี้นะครับ จริงๆมันมีวงกลมด้วย แต่ว่าผมถอดเอาไว้ ตรงนี้ทุกคน เออ นะครับ ใช้ไว้ตรงนี้นะ ปั๊บปั๊บ แล้วก็เอา GoPro มาใส่ข้างใน แล้วก็ส่วนของไอตัวจับก็น่าจะใส่ข้างบน อย่างนี้ นี่ให้เห็นคร่าวๆก่อน แล้วก็เอาสายมาติดอะไรก็ว่ากันไป